สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากมาเจาะลึกกัน
ค่ะ
เป็นข้อมูลที่ดูเผินๆเนี่ย อาจจะเหมือนไม่มีอะไรซับซ้อน แต่พอได้ลองไล่เรียงดูดีๆ จะเห็นว่ามันมีเรื่องราวซ่อนอยู่ข้างในเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะดูกันวันนี้ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำรายวันจากเว็บไซต์ Intergold
ครับ ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ถึงต้นธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อือฮึซึ่งปกติคนส่วนใหญ่ก็จะดูแค่ตัวเลขราคา แนวรับ แนวต้านแล้วก็ก็จบไป
อืม ใช่ครับ
แต่สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้มันลึกกว่านั้น ก็คือภาษาง่ายๆ ที่เขาใช้กำกับเป็นกลยุทธ์ในแต่ละวันนี่แหละค่ะ
ถูกต้องเลยครับ คำสั้นๆ อย่างรอย่อเก็บของ หรือเตรียมทะยานเนี่ยแหละ คือโจทย์เราวันนี้
อืม
เราจะมาถอดรหัสกันว่า ภาษาที่ดูเหมือนจะบ้านๆพวกนี้ จริง ๆ แล้วมันบอกเล่าอารมณ์ของตลาด และก็จิตวิทยาของนักวิเคราะห์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังได้ลึกซึ้งขนาดไหน
เออ เคสนี้ชัดเลยนะ มันคือการใช้ jargon หรือศัพท์เทคนิคดีๆ นี่เอง แต่มาในรูปแบบที่ย่อยง่าย
ครับ
คือพูดกันสั้นๆ แต่คนในวงการหรือคนที่ตามอยู่จะ get ทันทีว่าหมายถึงอะไร
เหมือนเป็นรหัสลับ
ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนทางลัดทางความคิด การที่เราเข้าใจภาษาพวกนี้ก็เหมือนเราได้กุญแจมาไขดู บทสนทนาที่ซ่อนอยู่ระหว่างนักวิเคราะห์กับนักลงทุนเลยล่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยบทสนทนาที่ว่านี้กันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ลองไล่เรียงตามไทม์ไลน์ของข้อมูลที่เรามีกันเลยนะครับ เริ่มจากช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ
วันที่ สิบเก้า กับ ยี่สิบ พย กลยุทธ์ที่ให้มาคือ sideway สร้างฐานใหม่ กับรอย่อเก็บของเพิ่ม
อือฮึ
พอมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสี่ พย กลายเป็นทยอยเข้าซื้อ เดี๋ยวนะครับผม ผมรู้สึกแปลกใจนิดหน่อย
ตรงไหนคะ
คือจาก sideway ที่แบบตลาดยังนิ่ง ๆ อยู่เลย
อือฮึ
ทำไมอยู่ดีๆ ถึงข้ามมาแนะนำให้รอย่อเก็บของเลยล่ะครับ มันมันดูเหมือนจะข้ามขั้นไปหน่อยไหมครับ ปกติมันน่าจะมีสัญญาณอะไรที่ชัดกว่านี้ก่อนหรือเปล่า
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ คือถ้าเราดูแค่คำว่า sideway มันก็ใช่ แปลว่าตลาดมันนิ่ง ๆ เอื่อยๆใหม่นี่แหละค่ะ
ครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
อ๋อ มันคือการชี้นำความคิดเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการจัดการความคาดหวังของนักลงทุนตั้งแต่แรกเลย
อืม เขาไม่ได้บอกว่า ตลาดน่าเบื่อ หรือตลาดยังไม่ไปไหน แต่เขาเลือกใช้คำที่ให้ภาพบวกว่า นี่คือการตั้งลำก่อนจะวิ่ง
เหมือนการตอกเสาเข็ม
ใช่เลยค่ะ เหมือนการตอกเสาเข็มสร้างฐานตึกให้แข็งแรงก่อนจะสร้างชั้นต่อไป มันเป็นการส่งสารว่า จงอดทน สัญญาณดีๆกำลังจะมา
อ๋ เข้าใจแล้ว คือเป็นการบอกใบ้ทิศทางในอนาคตผ่านคำสร้อยนี่เอง
ใช่ค่ะ
แล้วพอมาเป็นรอย่อเก็บของเพิ่มกับทยอยเข้าซื้อล่ะคะ อันนี้ก็ก็เหมือนจะความหมายคล้าย ๆ กันนะคะ
คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวครับ ทั้งสองคำนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนขึ้นมากว่า มุมมองของนักวิเคราะห์เปลี่ยนเป็นบวก หรือ bullish เต็มตัวแล้ว
ครับ
แต่มันสะท้อนถึงระดับความมั่นใจที่ยังไม่เต็มร้อย
อือฮึเปรียบเหมือนคนที่เห็นเมฆตั้งเค้ามาแล้วล่ะ ว่าฝนจะตกแน่ๆ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะตกหนักแค่ไหน เลยยังไม่กล้าพูดเต็มปากว่าให้รีบกางร่ม
น่าสนใจ แล้วคำว่ารอย่อกับทยอยเนี่ย มันบอกระดับความมั่นใจที่ต่างกันยังไงครับ
รอย่อเก็บของเนี่ย มันยังมีความลังเลอยู่หน่อยๆ
ครับ
คือเชื่อว่าจะขึ้นนะ แต่ก็กลัวว่าอาจจะมีแรงเทขายกดราคาลงมาอีกระลอก
อ๋อ
เลยบอกว่าใจเย็นๆ รอให้มันตกลงมาอีกนิด แล้วค่อยเก็บเหมือนรอช้อนซื้อของถูก
ครับผม
แต่พอเปลี่ยนมาเป็นทยอยเข้าซื้อ อันนี้ระดับความมั่นใจขยับขึ้นมาอีก step แล้วค่ะ
อือหือ
มันแปลว่าไม่ต้องรอให้ย่อลึกก็ได้ แค่ราคาย่ำอยู่กับที่หรือย่อลงมานิดหน่อยก็เริ่มเก็บได้เลย เพราะมองว่าโอกาสที่ราคาจะลงไปลึกๆ มันน้อยลงแล้ว
โห แค่คำสองคำที่เปลี่ยนไปนี่บอกอะไรได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าช่วงปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นช่วงที่ความเชื่อมั่นในตลาดกำลังค่อยๆ ถูกบ่มเพาะขึ้นมาทีละนิด
ใช่ค่ะ มันเป็นการค่อยๆ สร้างเรื่องราว สร้างความมั่นใจให้นักลงทุนที่ติดตามบทวิเคราะห์นี้อยู่
ๆ ครับ
ซึ่งมันก็ได้ผลดีมากเลยนะ เพราะหลังจากนั้นไม่กี่วัน ภาษาที่ใช้มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ใช่เลย ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องนี้พอดี พอมาวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน กลยุทธ์เปลี่ยนเป็นคำภาษาอังกฤษสั้นๆ เท่ๆ ว่า let profit run
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด พยลากยาวถึง หนึ่ง ธันวาคม กลายเป็นเตรียมทะยานส่งท้ายสิ้นปี
อืม
โห อันนี้เปลี่ยนโหมดเร็วมากนะครับ
เร็วมาก
เหมือนโค้ชที่เคยบอกให้ค่อยๆ ต่อบอล ตอนนี้ตะโกนบอกว่า ปล่อยม้าวิ่งเลยไม่ต้องดึงเชือกแล้ว
หืม เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ
คำถามคือ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมนักวิเคราะห์ถึงมั่นใจเบอร์นี้ได้ในเวลาไม่กี่วันครับ
คือคำว่า let profit run เนี่ย มันเป็นเหมือนการประกาศชัยชนะเล็กๆ ของกลยุทธ์ทยอยเข้าซื้อในช่วงก่อนหน้า
อ๋อ
มันเป็นสารที่ส่งถึงคนที่เชื่อและทำตามคำแนะนำมาก่อนแล้วว่า เห็นไหม คุณมาถูกทางแล้ว ตอนนี้แค่ปล่อยให้กำไรมันเติบโตไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งรีบขาย
ครับ
มันคือสัญญาณของความมั่นใจในระดับที่สูงมากว่าเทรนด์ขาขึ้นนี้ของจริงแน่นอน
แต่คำว่าเตรียมทะยานส่งท้ายสิ้นปีนี่สิครับ มันฟังดูจะว่ายังไงดี มันดูมีความเป็นการตลาดนิด ๆ ไหมครับ
อือฮึ
เหมือนเล่นกับความเชื่อของคนที่ว่า ปลายปีราคาทองต้องขึ้น หรือที่เรียกกันว่า Santa Claus Rally อะไรทำนองนั้น
เป็นไปได้ค่ะ จริง ๆ แล้วมันคือการผสมผสานที่ทรงพลังมากนะ ระหว่างการวิเคราะห์ทางเทคนิคกับจิตวิทยาการตลาด
ครับ
วลีส่งท้ายสิ้นปี มันคือการสร้าง narrative หรือเรื่องเล่าที่จับต้องได้ขึ้นมา มันให้ภาพที่ใหญ่กว่าแค่กราฟแท่งเทียน
อ๋อ
แต่เชื่อมโยงกับปัจจัยด้านฤดูกาลหรือ seasonality ที่คนทั่วไปเข้าใจและเชื่อตามได้ง่าย
หมายความว่าต่อให้คนไม่เข้าใจเทคนิคจ๋าๆแต่พอได้ยินคำว่า ส่งท้ายสิ้นปี ก็จะรู้สึกคล้อยตามได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการบอกว่า ตอนนี้ทุกอย่างเป็นใจแล้วนะ ทั้งกราฟ ทั้งช่วงเวลา เตรียมพุ่งทะยานได้เลย
อืม
ซึ่งมันเป็นวิธีสื่อสารที่ฉลาดมาก เพราะมันสร้างความรู้สึกเร่งด่วน และความคาดหวังเชิงบวกได้อย่างมหาศาลเลย
ครับ
ดิฉันเคยพลาดกับคำว่า let profit run นี่แหละค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ถือเพลินไปหน่อยจนตลาดกลับตัวกำไรหายไปเกือบหมดเลย
โห
มันสอนให้รู้ว่าถึงจะปล่อยให้กำไรวิ่ง แต่ก็ต้องมีจุดหยุดวิ่งในใจไว้ด้วยเหมือนกัน
โอ้ มีประสบการณ์ตรงเลย แต่ฟังดูเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้สวยเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ในฐานะนักลงทุนผมคงเริ่มใจคอไม่ดีแล้วล่ะครับ ว่ามันจะดีไปได้อีกนานแค่ไหน
อือฮึ
มันมีสัญญาณเตือนอะไรซ่อนอยู่ในช่วงพีคๆแบบนี้บ้างไหมครับ
มีสิคะ และนั่นคือสิ่งที่แยกนักลงทุนที่รอบคอบออกจากคนส่วนใหญ่เลย
ครับ
เพราะในเรื่องราวมันมักจะมีจุดหักเหเสมอ
ใช่ครับ เพราะผมไปสะดุดตากับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ที่มันมาคั่นกลางระหว่างช่วงที่กำลังมั่นใจสุดๆ กับคำว่าเตรียมทะยานเนี่ยแหละ
อ่า ค่ะ คำนั้น
อยู่ดีๆ กลยุทธ์ในวันนั้นกลับเป็นเตรียมขายทำกำไรโผล่มาสวนกระแสเฉยเลย
อืม
มันเหมือนคนกำลังวิ่งเต็มสปีดอยู่ แล้วมีคนตะโกนบอกให้ระวังสะดุด มันหมายความว่ายังไงครับ
คำนี้สำคัญมากค่ะ มันไม่ได้แปลว่าแนวโน้มขาขึ้นจบแล้วนะแต่มันคือสัญญาณของวุฒิภาวะในตลาดขาขึ้น
ครับ วุฒิภาวะ
ใช่ค่ะ มันคือการเตือนสติจากนักวิเคราะห์ว่า อย่าโลภจนเกินไป ราคาไม่ได้วิ่งขึ้นเป็นเส้นตรงตลอดไป มันต้องมีการพักหายใจบ้าง
หมายความว่าคนที่ซื้อมาตั้งแต่ช่วงทยอยเข้าซื้อ ก็เริ่มมีกำไรเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่อยากจะขายเพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าก่อน
ถูกต้องค่ะ วลีนี้จึงเป็นเหมือนการส่งสัญญาณให้นักลงทุนกลุ่มนั้นว่า ถึงเวลาล็อกกำไรบางส่วนแล้วนะ
อ๋อ
เป็นการบริหารความเสี่ยงไปในตัว ในขณะเดียวกันก็เป็นการบอกนักลงทุนหน้าใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาว่า ระวังหน่อยนะ อาจจะมีการย่อตัว
ครับ
มันคือการสื่อสารที่ซับซ้อนมาก บอกทั้งคนเก่าและคนใหม่ในประโยคเดียว
เป็นการสื่อสารที่ฉลาดจริง ๆ ครับ แต่มันมีคำที่ดูน่ากลัวกว่านั้นอีกครับ
ค่ะ
พอข้ามมาเดือนธันวา วันที่สองกลยุทธ์เปลี่ยนเป็นอย่าหลุด สี่ พันสองร้อย
อืม
คำนี้ฟังดูซีเรียสมากนะครับ อย่าหลุด นี่มันเหมือนคำสั่งหรือคำขู่เลย
ใช่ค่ะ
มันต่างจากเวลาที่เขาใช้คำว่าแนวรับสำคัญที่ สี่พันสองร้อย ปกติยังไงครับ
ต่างกันเยอะมากในเชิงจิตวิทยาค่ะ คำว่าแนวรับสำคัญ มันเป็นภาษาเทคนิคที่ค่อนข้างเป็นกลาง
ครับ
มันบอกข้อเท็จจริงว่าตรงนี้เป็นจุดที่น่าจับตา แต่คำว่าอย่าหลุด มันคือการใส่อารมณ์และความเร่งด่วนเข้าไปเต็มๆ
อืม
มันคือเส้นตายหรือ the line in the sand เลยก็ว่าได้
เส้นที่ห้ามข้าม
ใช่ค่ะ การที่นักวิเคราะห์เลือกใช้ภาษาที่รุนแรงขนาดนี้ มันคือการบอกว่าตัวเลข สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ ไม่ใช่แค่แนวรับทางเทคนิคธรรมดาอีกต่อไป
ครับ
แต่มันคือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมด
โอ้โห
ถ้าหลุดเส้นนี้ไป ไอ้เรื่องเล่าเตรียมทะยานส่งท้ายสิ้นปีที่สร้างกันมาทั้งหมด อาจจะพังทลายลงในพริบตา
ครับ
และตลาดอาจจะเปลี่ยนทิศทางเป็นขาลงอย่างรุนแรงได้เลย มันเป็นการเตือนภัยระดับสูงสุดแล้ว
โห ฟังแล้วขนลุกเลยนะ เหมือนเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลย
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นในข้อมูลล่าสุดที่เรามีคือวันที่ สี่ ธันวาคม กลยุทธ์ก็กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงค่ะ คือ sideway ในกรอบซื้อย่อเป็นหลัก
การกลับมาของ sideway อีกครั้ง
อือฮึ
แต่มันมีคำว่าซื้อย่อเป็นหลักพ่วงมาด้วย มันต่างจาก sideway สร้างฐานใหม่ในช่วงแรกยังไงครับ
ต่างกันที่ความหวังค่ะ
ความหวัง
sideway สร้างฐานใหม่ในช่วงแรก มันเต็มไปด้วยความหวังว่ากำลังจะขึ้นรอบใหม่ แต่ sideway ในกรอบซื้อย่อเป็นหลักในตอนนี้
ครับ
มันคือภาวะจำยอมหลังจากที่ความฝัน ทะยานส่งท้ายปีเริ่มสั่นคลอน โมเมนตัมมันหายไปแล้ว ตลาดกลับสู่ความไม่แน่นอนอีกครั้ง
แต่การที่ยังบอกว่าซื้อย่อเป็นหลักก็แปลว่ายังไม่ถึงกับหมดหวังซะทีเดียว
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนว่าลึกๆแล้วนักวิเคราะห์ยังเอนเอียงไปในทางบวกอยู่นิดๆ
อืม
คือมองว่าถ้าราคามันตกลงมา ก็ยังน่าเสี่ยงซื้ออยู่ ไม่ได้มองว่าจะเปลี่ยนเป็นขาลงทันที
ครับ
มันคือการลดระดับความมั่นใจลงจากช่วงทะยานอย่างฮวบฮาบ แต่ก็ยังไม่ถึงกับยอมแพ้ หรือมองว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้ว เป็นภาวะที่อึดอัดมากสำหรับนักลงทุน
พอมันไล่เรียงกันแบบนี้แล้วมันเหมือนกับเราได้ดูหนังสั้นเรื่องหนึ่งเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
จากการถอดรหัสภาษาง่ายๆ แค่วันละไม่กี่คำ เราได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดของตลาดทองคำในช่วงสั้นๆ
อือฮึ
ตั้งแต่ช่วงที่ค่อยๆ ก่อร่างสร้างความหวัง พีคสุดๆ ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม ไปจนถึงการเจอสัญญาณเตือนภัย และสุดท้ายก็กลับมาสู่ภาวะที่ต้องตั้งหลักกันใหม่
ใช่ค่ะ วลีอย่าง let profit run หรืออย่าหลุด มันบอกเล่าอารมณ์ความคาดหวังและความกังวลของตลาดได้ลึกซึ้งกว่าการมองแค่ตัวเลขราคาที่ขยับขึ้นลงในแต่ละวันเสียอีก
จริงด้วยครับ
มันทำให้เราเห็นมนุษย์ที่อยู่เบื้องหลังการวิเคราะห์เหล่านั้น
จริงด้วยครับ แล้วมันก็ย้ำเตือนว่าทักษะในการถอดรหัสภาษาเฉพาะทางแบบนี้ มันสำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่ในโลกการลงทุน
แน่นอนค่ะ เพราะมันคือทักษะในการทำความเข้าใจ สิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ
ครับ
และการอ่านนัยยะที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัด ซึ่งนี่คือหัวใจของการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างแท้จริง
อือหือ
ไม่ว่าข้อมูลนั้นจะเป็นตัวเลขราคาหุ้น รายงานทางการแพทย์ หรือแม้แต่การอ่านท่าทีของเจ้านายในห้องประชุมก็ตาม มันคือการพยายามทำความเข้าใจ why ที่อยู่เบื้องหลัง what
เป็นมุมมองที่เฉียบคมมากครับ และก่อนจะจุดการพูดคุยของเราในวันนี้ ผมก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ไปลองสำรวจกันดูนะครับว่า
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันของเรา มีภาษาง่าย ๆ แบบไหนอีกบ้าง ที่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นรหัสลับเฉพาะกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นในวงการกีฬา วงการแพทย์ หรือแม้กระทั่งในออฟฟิศของเราเอง และถ้าเราลองถอดรหัสนั้นดู มันจะเปิดมุมมองใหม่ ๆ หรือทำให้เราเข้าใจโลกรอบตัวได้ดีขึ้นขนาดไหน